ด้ามาจมูกมาชนน่อง
แค่ แค่นั้นนี้ ปู่เปิดเลย ไม่รู้ถ้าปู่ให้เปิดถึงจะเปิดได้ปู่ไม่ให้เปิดเปิดไม่ได้หรอก อยากรู้อยู่เลย
เปิดปุ่มแรกเนี่ย
ไม่ต้องการให้มีคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยให้ แขกนั่งรอข้างนอกแล้วค่อยพาพระขึ้นมาข้างใน เพราะว่าให้ท่านมานั่งข้างใน ปิดก่อน
ไปชี้หน้า
วันนี้ไม่นับนะปีโป้วันนั้นนับเท่าไหร่ปีโป้ วันนี้ฉันไม่นับนะ
นับไหน
วันนั้นที่นับอะเท่าไหร่หีบเปิดได้อะ
สิบหกวิ
อุ้ยเนี่ยไอปีโป้มั่วมาก ถามยังงงเลยนะ วันนี้ถ้าปู่ให้เปิดนะ ขอเวลา ห้านาที
มันเอาจมูกชนน่องพอดีเลย
ฮะ
แพนด้ามาจมูกมาชนน่องพอดีเลย
มันจะเข้ามันจะเข้า ข้างนอก
งั้นไม่ออกหรอกเนาะ
นี่ให้ลุงแจ ลุงแจ้บอกว่าไม่ออกใช่ไหม
ถ้ายังต้องงัดตอนนั้นไม่ออก เพราะมันติดสลักตรงกลาง
เออนะลุงแจ้รู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าปู่ให้เปิดอะลุงแจ้ห้านาทีให้ตั้งสิ ถ้าปู่ไม่เปิดให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่ได้ แจ้บอกว่าเปิดไม่ได้ปู่ช่วยจัดการลุงแจ้ให้เปิดเลย แจ้บอกเปิดไม่ได้เป็นไงอย่ามาเล่นนะ
อุ้ย อุ้ยสุดยอด
ปู่ลุงแจ้มามาเร็วมากราบเดี๋ยวนี้ มากราบเลยดูถูกปู่มากเลย เกิดอาการดูหมิ่นไปนิดหน่อยโดยไม่ตั้งใจ เอ้ยสาธุวังหน้าค่ะ กี่วิล่ะยังไม่ถึงนาทีด้วย
ยังไม่ถึงนาทีครับ
นี่ให้บันทึกไว้เลยนะคุณแจ๊เชื่อยัง เชื่อยังคะ
ครับ
เออนี่แหละปู่ปาฏิหาริย์ของปู่อันนี้หีบ วังหน้า รวยอันนี้รวยเลย
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบแปด
ร้อยห้าสิบแปดอันนี้วังหน้านะ
หนึ่งห้าแปด
นี่นี่สร้างพิเศษหมดเลยชุดเนี้ย เดี๋ยวให้ลูกศิษย์พระอาจารย์เคลียร์ให้ไปนั่งทางนั้นเพื่อให้พระอาจารย์กับนั่งขึ้นมาดู อันนี้ร้อยห้าสิบแปดนะคะส่วนข้างล่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่ากัน
ก็
อันนี้ขลังมาก
อืมทอง
รวยเงินรวยทอง
เนี่ย
ก็ขึ้นได้เออ ลุงแจ้เห็นไหมพอลุงแจ้เล่นนิดเดียวเอง ปู่เปิดเลย
มีเม็ดพัดของมีทองด้วยครับ
เม็ดทองนี่สีฟ้านี่หายากนะสีฟ้าแดงเนี่ยฟ้ารวยเนี่ย
เลยทอง
เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ใครเห็นไหมเหตุการณ์บันทึกอยู่
บันทึกอยู่ครับ
เอออันนี้เต็มนะเดี๋ยวจะดูด้านล่างอันนี้เราต้อง ขยับเพื่อที่จะดูด้านล่างว่าเป็นอะไร เต็มปิ่มอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวก็ แค่นี้ก่อนเพื่อจะถ่ายภาพนิ่งนะพี่แม็กนะ เห็นภาพนิ่งด้านบนโอ้ยรวยเงินรวยทอง
นี่ไม้สัก
ไม่ใช่หยิบไม้สัก ถูก ของวังหน้า มาดูเนื้อหน่อย ครัวโต ครัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่ง นี่ ดู น้องนายมาจัดการดิ น้องคุณนายเฮ้ยไม่ใช่
พระนาย
น้องพระนายแกล้งเฉยๆให้ได้คำคำก่อนเมื่อกี้ยังใส่รองเท้าพอจะเปิดก็ต้องถอดรู้กาลเทศะ
ตกลงหลวงพ่อเงิน หมื่นห้านะครับ
แย่เห็นไหมพอลุงแจ้เล่นนิดเดียวเอง ปู่เปิดเลย
มีเม็ดพัดของมีทองด้วยครับ
เม็ดทองนี่สีฟ้านี่หายากนะสีฟ้าแดงเนี่ยฟ้ารวยเนี่ย เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ใครเห็นไหมเหตุการณ์บันทึกอยู่
บันทึกอยู่ครับ
เอออันนี้เต็มนะเดี๋ยวจะดูด้านล่างอันนี้เราต้อง ขยับเพื่อที่จะดูด้านล่างว่าเป็นอะไร เต็มปิ่มอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวก็ แค่นี้ก่อนเพื่อจะถ่ายภาพนิ่งนะพี่แม็กนะ ถ่ายภาพนิ่งด้านบนโอ้ยรวยเงินรวยทอง
นี่ไม้สัก
ไม่ใช่หยิบไม้สัก ถูก ของวังหน้า มาดูเนื้อหน่อย ครัวโต ครัวโตสองสี่หนึ่งหนึ่ง นี่ ดู น้องนายมาจัดการดิ น้องคุณนายเฮ้ยไม่ใช่ น้องพระนายแกล้งเฉยๆให้ได้คำคำ